สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเบิ่งมะเดื่อครับกำลังสุกครับ กำลังจะแอบสุกครับเบิ่งครับขนาดหน่วยมัน ขนาดลูกมันลูกใหญ่มากเลยครับ โอ้กำลังเป่งๆนะครับ ใหญ่มาก เมื่อวานกินไปแล้วครับหน่วยหนึ่งครับ อันนี้ก็ บ่ทันได้ เหลียวครับกำลังจะเฮิมๆครับ บ่ทันได้สุกปานใด แต่ก็ขนาดมันเป่งมันใหญ่คักครับ กำลังแอบจะสุกครับ เมื่อวานกินไปหน่วยหนึ่งครับ <coughs> รสชาติหวานครับ หวานหอมครับ เมื่อวานสุกอยู่ต้นที่ว่าถ่าย ไปอาทิตย์ที่แล้วครับ ลูกที่ว่าถ่ายไปอาทิตย์ที่แล้วครับอยู่นี่ครับ นี่ครับ เมื่อวานเด็ดออกจากนี่ครับที่ว่าเราถ่ายไปอาทิตย์ว่าหั่น โคนาเดียครับ <coughs> เขาแอบสุกแป๊บเดียวครับ เมื่อวานก็เลยมาเลาะเบิ่งก็เลยได้กิน ก็เลยได้ซิมได้เด็ดไป หน่วยหนึ่งครับ หน่วยใหญ่ครับเวลาเขาจะสุกนี่เขาจะขยายลูกออกครับ ขยายลูกออกใหญ่เลย ขึ้นมาอีก 50% ของ ขนาดที่ว่าของเขาอยู่ปัจจุบันครับ เวลาจะสุกนี่เขาจะขยายขึ้นอีก นึกว่าพันธุ์นี้จะหน่วยน้อยๆครับบ่น้อยครับ เมื่อวานสุกหน่วยบักใหญ่เลยครับ หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่แรงครับ ครับสีสวย สีสันสดใสครับ พันธุ์นี้ สีสันสดใสมาก ของญี่ปุ่นสุกยากครับ <coughs> เพราะว่า ตอนนี้อาจจะหลายหน่วยครับก็เลยสุกยาก ที่ว่าเราเด็ดยอดไปครับมันครับ กำลังจะแตกตุ่มๆขึ้นใหม่ครับ ที่ว่าเราเด็ดยอดไป วาง วันใดวะวันเสาร์เลยเนาะ นี่ครับ กำลังจะแตกขึ้นมาใหม่ครับ แตกทั้งแตกยอดทั้งแตกหน่วยขึ้นมาใหม่ครับ เด็ดยอดอาทิตย์หนึ่ง เขาจะทำการแตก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 เต็มเลย นะครับ อันนี้ มันเป็นแบบนี้เราก็ จะเด็ดไว้อีกครับมันยาวแล้วปึ๊บ สามารถที่จะขยาย ช่วงนี้ครับถ้าเขาแก่ปึ๊บเราจะขยายได้อีกครับเราสามารถเด็ดยอดออกอีกให้มันแตกออกอีกครับนี่ครับ สามารถเด็ดให้มันหยุดยอดครับ เราก็ทำการเด็ดออกได้ครับ เด็ดให้เขาแตกอีกครับ แตกเพิ่มหลายๆเราก็ได้จำนวนกิ่งหลายครับ ช่วงนี้จะขยายได้กินแล้วครับเมื่อวานต้นนี้ก็โอเครสชาติโอเคครับ เราจะทำการขยายไปอีกทีหนึ่ง ขออนุญาตเด็ดให้เขาแตกออกอีกเนาะ เพิ่มจำนวน พุ่มให้ทรงพุ่มใหญ่ๆ ให้ปริมาณกิ่งหลายกว่าเก่าครับ โอเค <coughs> ส่ำนี้ครับส่ำนี้เราก็สามารถตอนได้ตอนปึ๊บ เราก็กะว่าเด็ดนี่เลยให้เขาแตกออกอีก แตกออกอีก ขึ้นมาปุ๊บแตกออกว่าต้นนี้สมบูรณ์กว่าหมู่ครับ โคดาเดียต้นนี้สมบูรณ์โตไวกว่าหมู่ เด็ดยอดหยุดการเจริญเติบโตแป๊บให้เขาแตก ทางข้าง โอ้โอ้ มดแดง เด็ดออกก่อนครับ เด็ดออกไป เอาครับ ใบพวกนี้สามารถเอาไปเฮ็ดชานะครับตากแดดเฮ็ดชาได้ แต่ว่าเราก็บ่ทันได้เคยกินชา หรือจะลองเอาไปเฮ็ดก็ได้ครับเดี๋ยวเก็บ ลองเอาไปเฮ็ดชาลองเบิ่ง โอ้ยยาง เดี๋ยวเก็บไว้นี่ครับ จะเอาไปเฮ็ดชาครับ ยอดชา นะครับเดี๋ยวจะเอาไปหั่นแล้วก็ตากแล้วเฮ็ดชาลองเบิ่งครับ ยอดอ่อน บ่ทันมีน้ำล้างมือครับ นี่ครับ เด็ดไปก่อน เด็ดยอดไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะพุ่งพันนี้พุ่งแรงครับ นี่ครับหลังจากเด็ดยอด แตกไหมแตกไหม มันก็แตก มื้ออาทิตย์ว่าหันบ่ทันได้ขึ้นมาหลายนะครับอาทิตย์นี้ขึ้นมาหลายครับ พร้อมกับหน่วยที่กำลังสุกครับกำลังเป่งๆแบบนี้ กำลังเป่งๆ ครับนึกว่าถ้าเขาหน่วยน้อยๆครับบ่แม่นครับ เวลาสุกปุ๊บเขาจะเป่งๆออกครับ อันนี้ให้สารอาหารเพิ่มครับ ให้ขี้เพิ่มครับ สารอาหารกองหมกไงเลย อันนี้ก็จะเป็นแบล็คเบอร์รี่ครับแบล็คเบอร์รี่นี่หมู่บ้านเรากิน เราลองซิเบิ่ง เปลือกเขาปอกได้ครับ ก็เลยกินผู้ละคำ <coughs> อันนี้แบล็คเบอร์รี่กำลังจะสุกครับ กำลังจะเข้าสี เนี่ย ได้ขี้ควายมา จากถนนครับข้างถนนครับเก็บมา เอามากองไว้โค่นครับ ครับกองไว้ สงสัยเมื่อคืน แมลงขึ้นครับไอ้ กีนูนครับกีนูนมาจัดการ นี่ครับที่เฮาเด็ดไปอาทิตย์ว่าหันครับเขากำลังแตกไหมเบิ่ง ทั้งแตกทั้งเป็นหน่วยขึ้นมาใหม่ครับ เต็มเลย แบบนี้ก็เด็ดได้ครับเด็ดหยุดยอดก่อน หยุดยอดให้เลี้ยงต้นก่อน หยุดยอดให้แตกก่อน โอเค หยุดยอดหยุดยอด นี่ครับหยุดยอดก่อน หยุดยอด นี่ จะว่าเด็ดไปเขาแตกหน่วยขึ้น แตกหน่วยแตกยอดขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับ ปุ่มๆขึ้นมาเลยนี่ นี่ครับ เด็ดออก ครับอันนี้รอจักหน่อยก่อนครับ รอให้เขาขึ้นมาอีกนิดนึงก่อนจั่งสิเด็ด ให้ได้ขนาดก่อน อันนี้สามารถเด็ดได้ครับยาวแล้ว เด็ดปึ๊บ เดี๋ยวรอให้เขาแตก อันนี้หลังจากใส่แกบนะครับ ก็เอา ขี้ครับขี้มาวางไว้ ขี้มาวางไว้กองเทิงๆครับ นี่สังเกตจะเห็นได้ว่า ใบเริ่มเปลี่ยนสี จากสีเหลืองๆครับอาทิตย์ว่าหันบ่ทันได้ใส่แกบ อาทิตย์นี้เริ่มเขียวแล้วครับ ใบเริ่มเขียวขึ้นมา ลักษณะ ใบเริ่มเขียวครับเริ่มเปลี่ยนสี อันนี้บ่ทันเปลี่ยนปานใดครับยังเป็นสีออกเหลืองๆอยู่ นี่ กำลังเปลี่ยนครับ อันนี้แถวมะเดื่อครับ โอเคเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับมะเดื่อ มะเดื่อฝรั่งครับ สวนเกษตรวิศวกรครับ ฝากติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ